สวัสดีครับ ซ่อมแผง ควบคุมนะครับ เครื่องซักผ้า ซ่อมแผงควบคุมนะครับ เครื่องซักผ้า HITACHI รุ่น SF แปดศูนย์ F นะครับ สาเหตุนะครับเกิดจากวัดไฟวาล์วน้ำผิดเข้าผิดพลาดหรือวาล์วน้ำเข้าช็อตนะครับ นี่คือ HITACHI ครับรุ่น SF แปดศูนย์ F ครับ รุ่นนี้นะครับ เกิดจาก วาล์วน้ำเข้า โอห์มต่ำนะครับเกิดช็อตการโอห์มต่ำหรือการวัด ผิดพลาดวัดโวลต์ผิดพลาดเป็นการตั้งย่านกระแสไปวัดโวลต์นะครับก็เปรียบเหมือนเหมือนวาล์วน้ำช็อตนั่นเองอันนี้กดไม่ขึ้นครับเราเสียบไฟเข้าไปแล้วกดไม่ขึ้น ก็แสดงว่าไม่ได้เสียไตรแอกอย่างเดียวแล้วนะครับเสียอาจเสีย ซี พี ยู ร่วมด้วยนะครับเราต้องมาดูต้องต้องดึงไฟออกนะครับ หลังจากนั้นก็ ทำการถอดออกมาครับ ไตรแอกก็อยู่ตรงนี้นะครับรูปร่างจะเหมือน รูปร่างจะเหมือน ซี พี ยู ครับ ไม่ใช่ครับ รูปร่างจะเหมือน ทรานซิสเตอร์นะครับ รูปร่างของไตรแอกนี่สองสวิตช์วาล์วน้ำเข้านะครับมันจะรูป เวลาวัดนี่มันจะมีเสียงตี๊ดเลยนะครับโดยการวัดที่ ที สอง นะครับสายสีเหลืองวัดเข้าที่ขา ที สอง นะครับ ซึ่งอยู่ขาริมสุดนะครับ อันนี้คือไตรแอกนะครับรูปร่างเหมือนทรานซิสเตอร์นะครับอย่างที่บอกนะครับทรานซิสเตอร์ตัวเล็กนะครับ เราก็แงะออกมานะครับ แงะบอร์ดออกมาแล้วเพื่อทำการเจาะนะครับ จริงๆแล้วถ้าไตรแอกรั่วอย่างเดียวก็ มันก็ไม่ยากนะครับ เพราะเราเปลี่ยนไตรแอกตัวเดียวก็ใช้ได้แล้วครับถ้าไตรแอกรั่วอย่างเดียวการกดสวิตช์ power มันจะติดนะครับ เพียงแต่วาล์วน้ำจะไม่ปล่อยน้ำเท่านั้นเองครับ เพราะว่าไฟมันจะตกหมดเลยครับ เนื่องจากมันรั่ว หลังจากทำการเจาะเราก็จะ แงะออกมาครับการแงะก็อย่างงัดแรงนะครับถ้างัดแรงเป็นวงจรลายวงจรจะขาดนะครับ จะยุ่งกันใหญ่นะครับให้ใช้บิดเอาครับ ให้ใช้บิดอย่างนี้นะครับ อย่างงัดตรงๆนะครับเพราะว่างัดตรงๆจะเกิดแรงบิดสูงแล้วก็จะขาด แล้วก็ใช้ สกรูไลแงะออกมานะครับ แล้วก็เราจะต้องทำความสะอาดหัวแรงด้วยมีดคัตเตอร์อย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่า เรา มันมีพลาสติก ติดครับ เอออันนี้เป็นบอร์ดเอ่อสองชั้นนะครับมันจะมีลายวงจรทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ดังนั้นเอ่อ เราจึงไม่สามารถดูดออกมาได้ครับต้องบิดออกมานะบิดให้ขาดเลยนะครับ นะครับรูปร่างจะเป็นอย่างนี้นะครับคล้ายๆทรานซิสเตอร์แต่ไม่มีขาแล้วครับเพราะบิดขาดแล้วครับ อ่าอันนี้ผมได้ไล่วงจรมาถึง ซี พี ยู นะครับอ่าตัวดำๆสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็คือ ซี พี ยู ครับ อ่าตั้งไปที่อ่า โอห์มนะครับ เราจะวัดโอห์มนะครับ ว่าถึงกันหรือไม่ครับ อ่าตำแหน่งนี้นะครับ อ่าทรานซิสเตอร์นะครับ ดิจิตอลทรานซิสเตอร์ครับ อันนี้ R ตำแหน่งสิบเอ็ดนะครับ อันนี้อ่าเดี๋ยวฮะอ่าอันนั้นที่ชี้อยู่นั่นคือขา B ของทรานซิสเตอร์ครับ เป็นขาของทรานซิสเตอร์ดิจิตอลทรานซิสเตอร์ครับ อ่าดิจิตอลทรานซิสเตอร์นะครับ อ่าดิจิตอลทรานซิสเตอร์จะแปะอยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่ง ดี ที สามสิบเจ็ดนะครับ อ่า อันนี้ไตรอันนี้สายสีเหลืองนะครับวาล์วน้ำเนี้ยสายสีเหลืองนะครับ ที่ทำการช็อตมานะครับ แล้วก็เข้ามาเข้ามาตรงนี้ไตรแอกรั่วนะครับ ถอดแล้ววัดแล้วไตรแอกรั่วนะครับ วัดที่ขาริมกับริมนะครับ ตั้งย่านคูณ สิบ เค นะครับ มิเตอร์เข็มวัดได้ ถ้าขึ้นนิดเดียวเสียเลยครับ สลับสายวัดด้วยนะครับ ถ้าวัดเข็มขึ้นนิดเดียวเสียรั่วนะครับ ของดีจะต้องไม่ขึ้นเลยครับ อันนี้ตำแหน่ง อาร์ สิบเอ็ด ครับ ค่า สองร้อยสิบ โอห์มนะครับ อันนี้วัดแล้วยืด ยืดค่าไปแล้วครับ ยืดค่าเป็นระดับ K เลยนะครับ ที่วัดได้นะครับ อันนี้เสียหนึ่งตัวนะครับ ต่ออยู่ที่ขา C ของดิจิตอลทรานซิสเตอร์นะครับ ตำแหน่ง ดี ที สามสิบเจ็ด ครับ อ่าผมได้เอา ดี ที สามสิบเจ็ด ออกมาแล้วนะครับดิจิตอลทรานซิสเตอร์นะครับ อันนี้เอาออกไปแล้วนะครับ เอ่อ เอาออกไปแล้วครับ แล้วลองวัดขา B ในตำแหน่งนี้จะช็อตด้วยนะครับ B กับ E ช็อตกันเลยนะครับ ตำแหน่ง บี อี นะครับ เมื่อเอาออกแล้วมันยังช็อตกันอยู่เลยครับ ดี ที สามสิบเจ็ด นะครับ ดี ที สามสิบเจ็ด ตำแหน่งนี้นะครับ ผมได้เอาตัวทรานซิสเตอร์ออกมาแล้วนะครับ เป็นทรานซิสเตอร์แปะพินนะครับ เอ่อ มันขา เอ่อ มัน มัน มันช็อตที่ขา บี อี นะครับ เราจะตามขา B ไปนะครับ ว่าขา B จะไปช็อตกันตรงไหนนะครับ เพื่อทำการซ่อมครับ B จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ส่วน R นั่นก็ไหม้ดำปิดไปแล้วนะครับ ในตำแหน่ง B C C ด้านบนนะ B E อันนี้ B แล้วก็ E แล้วก็ C ข้างบนครับ เอ่อ อันนี้ผมก็จะทำการวัด ตั้งไปที่ย่าน ไดโอดนะครับ ต้องตั้งย่านโอห์มนะครับ ย่านโอห์มนะครับ วัดที่ขา บี อี ครับ ได้ สองจุดเจ็ด โอห์มนะครับ ซึ่งเป็นโอห์มที่ต่ำมากครับ ซึ่งแสดงว่ามันช็อตอยู่นะครับ ไม่รู้อะไรช็อตนะครับ เราจะตามขา B ไปนะครับ ที่อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ทะลุปิ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นแบบแบบสอง ครับ สองชั้นครับ อ่า เนี่ย ใส่ลงไปนี่ขา B อยู่ตรงนี้นะครับ ขา B อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ อ่า แล้วก็จิ้มมิเตอร์เข้าไปนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ขา B ของ ดี ที อ่าดิจิตอลทรานซิสเตอร์ตำแหน่งสามของ HITACHI นี่เขาใช้เป็น พี เอ็น พี นะครับ พี เอ็น พี ครับ อ่าแล้วก็ที่ตรงนี้นะครับ เราจะต้องวัดนะครับว่า อ่า ที่ขา B นะครับ มีตัวเสียทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ที่วัดได้นะครับ ลายวงจรมันจะโผล่มา มันจะไหลมาตรงนี้นะครับ ที่วัดได้แล้วนะครับ โอห์มถึงกันนะครับ ค่าของสายเราสายมิเตอร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง โอห์มนะครับ เราจะทำการวัดโอห์มว่าถึงกันหรือไม่ครับ อันนี้คือตำแหน่งที่มันลงมาใต้ปริ้นนะครับ ขา B มาต่ออยู่ตรงหัวมุมนี่นะครับ นับจากหัวมุมมาขาที่สอง เห็นไหมครับ ถึงกันนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดสาม โอห์มนะครับ แสดงว่าถึงกันแล้วนะครับ อันนี้เป็นลายวงจรด้านบนนะครับ แล้วมันจะทะลุมาที่ลายวงจรด้านล่างนะครับ ทะลุลงมาเนี่ยเราจะดูว่ามันทะลุมาตรงนี้หรือไม่นะครับดูการวัดโอห์มครับ ศูนย์จุดสอง โอห์มครับ มันทะลุลงมาจริงนะครับ อยู่ที่ตรงถ้านับจากหัวมุมนะครับ หัวมุมตรงนี้นะครับ ก็คือขาที่สองนะครับ นับจากหัวมุมมา ขาที่สอง ขานี้จะเป็นตัวสั่งไฟไปที่ ทรานซิสเตอร์ชนิด พี เอ็น พี นะครับ เป็นดิจิตอลทรานซิสเตอร์ นะครับ ขานี้นะครับ ต่อตรงๆเลยนะครับ กับทรานซิสเตอร์ตัวนั้นนะครับดิจิตอลทรานซิสเตอร์สองขาเนี้ยมันช็อตไปแล้วครับ เท่ากับ B กับ E ช็อตกันนะครับ ขา B ต่อที่ ซี พี ยู นะครับ ส่วนขา E ก็ต่ออยู่กับ ground นะครับ แต่นี่เป็น ground แบบ ground บวกนะครับ แล้วก็เป็นไงครับ มันช็อตลงไปแล้วเสียแล้วครับ ก็ต้องซื้อบอร์ดใหม่อย่างเดียวแล้วนะครับ ซ่อมไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ